สวัสดีครับผมจักรพันธ์ เจ้าของเว็บไซต์ jsjewelry.com วันนี้ก็ขอนำเรียน พลอยตาเสืออีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็จำได้ว่าเคย นำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่ง นะ วันนี้พอดีมี ข้อมูลเพิ่มเติมนะก็เลยว่า ขอ นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะ เรื่องเกร็ดความรู้ นะครับ อีกนิดหนึ่งนะที่เกี่ยวกับพลอยตาเสือตรงนี้นะครับ เกร็ดความรู้พลอยตาเสือก็คือ ถูกขนานนามว่าหินตาที่3นะเมื่อก่อนเรามี2ตานะครับตอนนี้คือถ้าใส่แหวนก็คือมี3ตา ก็คือตาที่3ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเป็นพลอยสีเหลืองที่เคลือบน้ำตาล นะดุจไหม บางครั้งก็มีลายคล้ายกับลายไม้หรือมีลักษณะ แวววาวคล้ายกับลายของเสือ แล้วก็มีคุณสมบัติเหมือนกับ ตาเสือหรือตาแมว นะ ในลักษณะของพลอย ตาเสือประการหนึ่งก็คือทำให้เป็นอัญมณีที่ เรียกว่ามีความพิเศษและก็โดดเด่น นะจากอัญมณีอื่นๆนั้นอัญมณีอื่นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีดาวมั่งมีอะไรต่างๆแต่อันนี้เป็น รูปตา ก็คือ ที่โดดเด่นก็คือสามารถมองเห็นได้ในที่มืด นะคือเป็นอัญมณีที่เรืองแสงได้นั่นเอง นั้นในที่มืดเราก็ยังมองเห็นได้นะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ พลังก็ให้ความรู้นิดหนึ่งก็คือคุณสมบัติในการบำบัด ของพลอยตาเสือเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับลำไส้ของร่างกายของเราโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการย่อยอาหารโรคลำไส้อักเสบ การหดขยายของลำไส้ หรืออาการต่างๆเหล่านี้ ถ้าว่าเกิดขึ้นก็จะสร้างปัญหากับเราไม่น้อยเลย นะ งั้นถ้าเราได้ใส่พลอยตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ในตัวพลอยก็จะมีพลัง ตรงนี้มาบำบัด ก็คืออย่างน้อยก็ช่วยให้เบาบางลง นะถ้าไม่หายก็ต้องกินยานะครับ ให้การที่จะนำพลอยตาเสือมาบำบัดโรคที่เกี่ยวข้องกับลำไส้เนี่ย ก็มักจะเอานำพลอยตาเสือมาแช่ในน้ำบริสุทธิ์ แล้วก็นำมาดื่มบำบัดรักษาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นได้ดีมาก ส่วนคนที่ทำงานหรือเรียนจบเครียดปวด ศีรษะหรือมึนงงศีรษะบ่อย บางคนก็เป็นไมเกรนบ้างอะไรบ้าง พลอยตาเสือก็ช่วยผ่อนคลายภาวะตึงเครียดได้เช่นกัน นะร่างกายและ อาการปวดศีรษะต่างๆ เพียงแต่คุณได้นำเอา มาสวมใส่ติดตัวไว้เท่านั้นเอง นะพลังเขาก็จะเลื่อนไหลเข้าสู่ร่างกายของเรา อันนี้ก็คือเป็น พลังบำบัดนะของพลอยตาเสือที่กล่าวมา ก็เรียกว่าเป็นคุณสมบัติที่น่าโดดเด่นและน่าสนใจ นะครับ ครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับนำเรียนนะไปใส่หัวแหวนก็ดีนะใหญ่ดี เหมาะสำหรับ แหวนสุภาพบุรุษนะครับ ก็โทรมาติดต่อครับ 0818628868 นะฮะ แล้วก็เว็บไซต์ ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ รออีกไม่นานนะก็จะเสร็จ ก็คือ j-jewelry.com ครับสำหรับวันนี้แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับพลอยตาเสือนะก็ ขอร่วมศึกษาเท่านี้ครับ ครับขอบคุณมากครับ